ครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมนายแช่ทรวงสังทอง และผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอาหารที่ทำให้เราลดน้ำหนักได้เร็วขึ้นกันครับ พุงมีได้ก็ลดได้เหมือนกันครับ หลายคนอาจจะอยู่ในช่วงที่อยากจะลดน้ำหนัก อยากเห็นผลไวๆ บางคนถึงขั้นลองลดอาหาร บางคนถึงขั้นกินยาควบคุมน้ำหนัก หรือใช้วิธีสุดโต่งต่างๆ แต่ผลลัพธ์นั้นมักจะไม่ยั่งยืน และบางทีอาจจะกลับมาอ้วนกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ จริงๆแล้วร่างกายของเรานั้นมีกลไกที่ซับซ้อนมากเลยครับ เวลาเรากินน้อยเกินไป ร่างกายจะคิดว่าเรานั้นขาดแคลนสารอาหาร จึงลดการเผาผลาญพลังงานลง เพื่อทำให้เราลดน้ำหนักได้ยากขึ้นไปอีกครับ แต่ถ้าหากเรากินอาหารได้ถูกต้อง กินให้อิ่ม แต่แคลอรี่ไม่สูง ร่างกายของเรายังเผาผลาญได้ปกติครับ และดึงเอาไขมันที่สะสมนั้นใช้เป็นพลังงานได้ครับ น้ำหนักจึงค่อยๆลดอย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้ผมจึงอยากจะชวนทุกคนมาดูว่าอาหารอะไรบ้างที่ทำให้เราลดน้ำหนักได้เร็ว และที่สำคัญที่สุดก็คือ เราสามารถนำไปทำเมนูอะไรได้บ้าง เพื่อให้ลดน้ำหนักได้อย่างไม่ทรมาน และอีกทั้งเป็นเรื่องที่สนุกและอร่อยอีกด้วยครับ เชิญรับชมรับฟังกันเลย อย่างแรกผมจะพูดถึงโปรตีนที่ไม่ติดมันครับ อย่างเช่นอกไก่และปลาเป็นอันดับแรกครับ อาหารอันดับหนึ่งที่ต้องพูดถึงเลย อย่างเช่นอกไก่และปลา ทำไมมันถึงช่วยลดน้ำหนักล่ะ คืออย่างนี้ครับ โปรตีนมันมีค่า Thermic Effect of Food สูงครับ หมายถึงร่างกายเราต้องใช้พลังงานมากกว่าปกติในการย่อยโปรตีน ทำให้เราเผาผลาญมากขึ้นนั่นเองครับ และอีกทั้งโปรตีนยังช่วยรักษากล้ามเนื้อ และเสริมสร้างกล้ามเนื้ออีกด้วยครับ ซึ่งกล้ามเนื้อนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเผาผลาญพลังงาน แม้ในเวลาที่เรานั่งเฉยๆด้วยนั่นเองครับ อกไก่นั้นแทบไม่มีไขมันเลยจะว่าได้ จึงได้รับโปรตีนแบบเน้นๆครับ โดยที่ไม่ต้องเพิ่มแคลอรี่ที่เกินจำเป็น เมนูที่จะทำได้ที่ผมแนะนำนั่นก็คือ อกไก่ย่างพริกไทยดำกินคู่กับสลัด อันนี้อร่อยมากๆเลยครับ อกไก่นึ่งจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้จะได้เหมาะสมกับคนที่ได้กินแบบรสแซ่บๆครับ ต่อมาจะเป็นของปลา อย่างเช่น ปลานึ่งมะมันปลานึ่งมะนาว ปลาอบสมุนไพร ได้ทั้งรสชาติได้ทั้งสุขภาพเลยครับ อันนี้ ต่อมาก็คือปลาทู ปลาทูเป็นหนึ่งในของที่หาได้ค่อนข้างง่ายครับ และได้สารอาหารพอๆกับปลาอื่นๆเลยครับ เมนูที่ผมแนะนำก็อย่างเช่น ปลาทูย่างกินกับน้ำพริกและผักสดแบบไทยๆก็อร่อยไม่แพ้กันครับ ทั้งอร่อยและไม่อ้วน เคล็ดลับนะครับ ถ้าอยากให้ไก่นุ่มไม่แห้งจนกินยาก ผมแนะนำให้หมักด้วยโยเกิร์ตหรือมะนาวก่อนย่างนะครับ จะได้เนื้อที่ชุ่มฉ่ำและอร่อยขึ้นมากขึ้นนั่นเองครับ ต่อมาครับ นั่นก็คือไข่ครับ ของง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆ ทำไมไข่มันถึงช่วยลดน้ำหนักล่ะ คือแบบนี้ครับ โปรตีนในไข่นั้นเป็นโปรตีนคุณภาพสูง ร่างกายดูดซึมนำไปใช้ได้ดี อีกทั้งไข่นั้นยังทำให้อิ่มท้องมากครับ ถ้ากินไข่ในมื้อเช้า มื้อกลางวันและมื้อเย็นเราจะกินน้อยลงโดยธรรมชาติทันทีครับ อีกทั้งไขมันในไข่นั้นยังเป็นไขมันที่ดี ไม่ได้ทำให้อ้วนอย่างที่หลายคนคิดนั่นเองครับ เมนูที่ทำได้ก็มีอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้ม กินคู่กับสลัดหรือผักสดก็ดีทั้งหมดเลยครับ ไข่ตุ๋นแบบญี่ปุ่นที่เราใส่เห็ด ใส่เต้าหู้ ใส่ผักใบเขียวลงไปได้ด้วยนั่นเองครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่เหมาะกับคนไทยมากๆเลยครับ ก็คือไข่เจียว แต่ไข่เจียวอันนี้เราจะใส่น้ำมันมะกอกแทนน้ำมันแบบปกติครับ ใส่เพียงเล็กน้อยครับ แล้วก็ใส่ผักโขม ใส่มะเขือเทศตามลงไปครับ หรือจะเป็นแบบไข่ดาวน้ำที่ไม่ใช้น้ำมันเลย กินคู่กับข้าวโอ๊ต กินคู่กับมันหวาน แบบนี้ก็ดีเลยครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับ ถ้าอยากลดน้ำหนักแบบจริงจัง ให้กินทั้งไข่ขาวและไข่แดงครับ แต่อาจจะเน้นไปที่ไข่ขาวมากกว่าไข่แดงครับ เพราะให้โปรตีนที่สูงกว่า ส่วนไข่แดงนั้นจะมีรสชาติที่อร่อยและกลมกล่อมกว่าครับ เพราะว่ามันมีไขมันอยู่ด้านในนั่นเองครับ ต่อมาครับ เป็นผักใบเขียวครับ อิ่มมากแต่เขียวน้อย ผักใบเขียวอย่างเช่นพวกคะน้า ผักโขม ผักบุ้ง หรือแม้แต่บรอกโคลีครับ เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าอาหารปริมาณมากแต่แคลอรี่ต่ำ ทำไมมันถึงช่วยลดน้ำหนักล่ะ มันมีไฟเบอร์ที่สูงครับ ทำให้ระบบการขับถ่ายนั้นดีครับ พอระบบการขับถ่ายดีปุ๊บ เราจะลดอาการท้องผูกครับ และอีกทั้งไฟเบอร์ยังช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในร่างกายเราด้วยครับ ทำให้เราไม่หิวบ่อย ไม่เกิดอาการขาดน้ำตาล ไม่เกิดอาการน้ำตาลตกนั่นเองครับ กินเยอะได้ครับ โดยที่ไม่กังวลเรื่องแคลอรี่ครับ เพราะมันแคลอรี่น้อย เมนูที่ผมจะแนะนำก็จะได้แก่สลัดผักรวม ใส่อกไก่ ใส่ไข่ต้ม หรือไม่ก็จะเป็นพวกผัดผักที่ใช้น้ำมันน้อย หรือไม่ก็ผัดบรอกโคลีที่กินพร้อมกับกุ้งประมาณนี้ครับ ก็อร่อยไปอีกแบบนึง หรือถ้าเป็นแบบที่ทำให้โล่งคอ ก็จะมีจำพวกซุปผักใสที่กินเป็นมื้อเย็นเบาๆได้ครับ แล้วก็ถ้าหากใครที่กินผักได้ยากหรือไม่ชอบกินของผัก ผมแนะนำเป็นสมูทตี้ปั่นผสมกับแอปเปิลเขียวหรือเลมอนประมาณนี้ครับ เพื่อที่จะได้กลบกลิ่นของผักและก็รสชาติของผักมันก็จะอ่อนลงด้วยนั่นเองครับ เคล็ดลับนะครับ เวลากินข้าวให้ลองตักข้าวแค่ครึ่งจานพอ หรือไม่ก็ตักข้าวหนึ่งในสี่ของจาน โปรตีนหนึ่งในสี่ของจาน แล้วที่เหลือให้เป็นผักครับ จะช่วยลดแคลอรี่ได้โดยอัตโนมัตินั่นเองครับ ต่อมาครับ นั่นก็คือไข่ครับ ของง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆ ทำไมไข่มันถึงช่วยลดน้ำหนักล่ะ คือแบบนี้ครับ โปรตีนในไข่นั้นเป็นโปรตีนคุณภาพสูง ร่างกายดูดซึมนำไปใช้ได้ดี อีกทั้งไข่นั้นยังทำให้อิ่มท้องมากครับ ถ้ากินไข่ในมื้อเช้า มื้อกลางวันและมื้อเย็นเราจะกินน้อยลงโดยธรรมชาติทันทีครับ อีกทั้งไขมันในไข่นั้นยังเป็นไขมันที่ดี ไม่ได้ทำให้อ้วนอย่างที่หลายคนคิดนั่นเองครับ เมนูที่ทำได้ก็มีอย่างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นไข่ต้ม กินคู่กับสลัดหรือผักสดก็ดีทั้งหมดเลยครับ ไข่ตุ๋นแบบญี่ปุ่นที่เราใส่เห็ด ใส่เต้าหู้ ใส่ผักใบเขียวลงไปได้ด้วยนั่นเองครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งที่เหมาะกับคนไทยมากๆเลยครับ ก็คือไข่เจียว แต่ไข่เจียวอันนี้เราจะใส่น้ำมันมะกอกแทนน้ำมันแบบปกติครับ ใส่เพียงเล็กน้อยครับ แล้วก็ใส่ผักโขม ใส่มะเขือเทศตามลงไปครับ หรือจะเป็นแบบไข่ดาวน้ำที่ไม่ใช้น้ำมันเลย กินคู่กับข้าวโอ๊ต กินคู่กับมันหวาน แบบนี้ก็ดีเลยครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับ ถ้าอยากลดน้ำหนักแบบจริงจัง ให้กินทั้งไข่ขาวและไข่แดงครับ แต่อาจจะเน้นไปที่ไข่ขาวมากกว่าไข่แดงครับ เพราะให้โปรตีนที่สูงกว่า ส่วนไข่แดงนั้นจะมีรสชาติที่อร่อยและกลมกล่อมกว่าครับ เพราะว่ามันมีไขมันอยู่ด้านในนั่นเองครับ เอาล่ะครับ ต่อมาผลไม้แคลต่ำ จำพวกแอปเปิ้ล ฝรั่ง แล้วก็เบอร์รี่ครับ ทำไมถึงเลือกผลไม้เหล่านี้ล่ะ คืออย่างนี้ครับ ผลไม้เหล่านี้มีน้ำตาลที่น้อยกว่าผลไม้หวานจัด อย่างเช่นทุเรียนหรือลำไยนั่นเองครับ อีกทั้งยังมีไฟเบอร์ที่สูง ไฟเบอร์ที่สูงจะทำให้เราอิ่มนานและลดความอยากของหวานนั่นเองครับ มีวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระ ทำให้ผิวพรรณเราดูผ่องใสไปด้วยนั่นเองครับ เมนูที่ทำได้ก็มีหลากหลายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลเราสามารถหั่นกินแบบเปล่าๆได้เลยครับ หรือไม่เราสามารถเอาไปปั่นทำเป็นน้ำแอปเปิลแบบนี้ก็ดีครับ หรือถ้าเป็นจำพวกเบอร์รี่ เราสามารถทำไปเป็นสมูทตี้ได้ครับ หรือถ้าสมูทตี้มันจืดเกินไป เราสามารถใส่พร้อมกับแอปเปิล หรือไม่ก็โรยพวกน้ำผึ้งลงไปเล็กน้อยครับ จะทำให้กินได้กลิ่นของน้ำผึ้ง ได้ความหวานจากพวกแอปเปิลและความเปรี้ยวจากแอปเปิลนิดหน่อย และได้ texture ของเบอร์รี่อย่างที่เราควรจะได้ครับ หรือไม่ถ้าเป็นพวกฝรั่ง เราสามารถทำเป็นน้ำปั่นผลไม้ กินสดชื่นในวันที่อากาศร้อนๆแบบนั้นก็ดีเหมือนกันครับ เคล็ดลับนะครับ ถ้าอยากลดน้ำหนักให้เร็วขึ้น ให้กินผลไม้เป็นของว่าง แทนที่จะกินหลังมื้ออาหาร เพราะมันจะทำให้ร่างกายเรานั้นดูดซึมน้ำตาลได้ดีกว่าครับ แต่ว่าในการดูดซึมน้ำตาลอันนี้จะหมายถึงการดูดซึมน้ำตาลแบบค่อยๆดูดซึม ไม่ใช่ดูดซึมแบบทีเดียวนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่คนมองข้ามเหมือนกันครับ ก็คือจำพวกไขมัน แต่ไขมันในที่นี้ผมจะหมายถึงไขมันดี จำพวกอะโวคาโดและถั่วนั่นเองครับ ทำไมไขมันดีมันถึงช่วยลดน้ำหนักล่ะ ไขมันดีจะช่วยกระตุ้นฮอร์โมนเลปติน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้ควบคุมความหิวได้ครับ ทำให้เราไม่อยากอาหารบ่อย ไขมันพวกนี้จะทำให้เราอิ่มนานกว่าพวกคาร์โบไฮเดรตหรือโปรตีนครับ แต่แลกกับการที่มีแคลอรี่สูงครับ แต่ถ้าหากเรากินในปริมาณที่เล็กน้อย จะควบคุมการอยากอาหารได้ดีนั่นเองครับ ถ้าให้ผมแนะนำเมนูที่มีไขมันดี ผมก็จะแนะนำจำพวกสลัดผักใส่อะโวคาโดครับ ขนมปังโฮลวีต หรือไม่ก็กินแอลมอนด์วันละ ห้าถึงสิบ เม็ด แบบนั้นก็ดีเหมือนกันครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คืออย่ากินเยอะเกินไปครับ เพราะว่าถั่วและอะโวคาโดนั้นมีแคลอรี่ที่สูง กินแต่พอประมาณก็พอครับ ต่อมาครับ เป็นหนึ่งในสิ่งที่เป็นปัจจัยของมนุษย์ที่เราต้องกินในตลอดเวลา แต่บางคนอาจจะมองข้าม นั่นก็คือน้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าหลายคนอาจจะไม่คิดว่าช่วยลดน้ำหนักได้ แต่ที่จริงๆ น้ำเปล่าเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มที่ดีที่สุดในโลกเลยครับ ทำไมมันถึงช่วยได้ล่ะ คืออย่างนี้ครับ น้ำเปล่าไม่มีแคลอรี่เลย ดื่มเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน ดื่มก่อนมื้ออาหาร ดื่มหลังมื้ออาหาร โดยเฉพาะการดื่มก่อนมื้ออาหารนั้น จะทำให้เราอิ่มเร็ว กินข้าวน้อยลงนั่นเองครับ เหมือนเป็นการอิ่มทิพย์ ทำให้ร่างกายเรารู้สึกว่าอิ่ม แทนที่จริงๆแล้วเราไม่ได้กินแคลอรี่เข้าไปเลยนั่นเองครับ อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นการเผาผลาญ และการล้างของเสียออกจากร่างกายได้ดีนั่นเองครับ เคล็ดลับนะครับ พยายามดื่มน้ำ หนึ่งถึงสอง แก้วก่อนทุกมื้อครับ และดื่มน้ำอย่างน้อย สองถึงสาม ลิตรต่อวัน จะทำให้เราผิวพรรณดีขึ้น และลดน้ำหนักได้เร็วนั่นเองครับ โดยสรุปนะครับ อาหารที่ช่วยเราลดน้ำหนักได้เร็ว ไม่ได้อยู่ไกลตัวเลยครับ อยู่รอบๆตัวเรานั่นเอง อย่างเช่น อกไก่ ปลา ไข่ ผักใบเขียว ข้าวโอ๊ต มันหวาน แอปเปิ้ล ฝรั่ง อะโวคาโด ถั่ว และน้ำเปล่านั่นเองครับ ถ้าเราอยากนำสิ่งนี้มาใช้ในชีวิตประจำวัน เราควรที่จะเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงวินัยของตัวเราเองครับ ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ที่เหลือก็ไม่ยากแล้วครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่พยายามจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ